จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่ 30 พฤษภาก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับหุ้นไทยเย็นวันที่ 30 พฤษภา ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 5 กับเด่น 6 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 5 วิ่งรูดก็ให้ 6 กับ 5 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 53 54 55 56 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 63 64 65 66 จ้ะ ไปเบิ่งแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เน้นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่าย เล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 30 พฤษภากันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า